ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ กำลังคุยกับท่านว่า เวลาเราจะทำการเกษตรนั้นเราต้องเลือก และเรื่องที่พูดมาแล้วก็คือว่า เราจะต้องตัดสินใจเลือกพื้นที่อย่างไร นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทีนี้พอเราจะลงมือทำ <coughs> พอเราเลือกพื้นที่ได้ดี สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการเตรียมดินอย่างถูกต้อง และการเลือก นะฮะกิ่งพันธุ์เมล็ดพันธุ์ดีมาปลูกในพื้นที่ นะครับเรามีพื้นที่อยู่เนี่ยไม่ใช่จู่ๆปั๊บเราก็ไป ไถดินเคลียร์พื้นที่ไถดิน แล้วเราก็ลงมือปลูกเลย นะครับเราพิจารณาซะก่อนว่าที่เราเนี่ยมันเหมาะจะทำอะไร มันเหมาะที่จะทำวนเกษตร มันเหมาะที่จะปลูกพืชไร่มันเหมาะที่จะปลูกไม้ผล มันเหมาะที่จะปลูกพืชผัก หรือจะทำนา ปลูกอ้อยอะไรก็ว่าไป เลือกตรงนั้นให้ดีซะก่อน และพอเลือกตรงนั้นดีแล้วนะครับท่านผู้ฟังแฟนๆที่เคารพครับ สิ่งต่อมาที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือการเลือก กิ่งพันธุ์เมล็ดพันธุ์ที่ดีในการที่จะลงมือเพาะปลูก ผมไล่จากเล็กไปใหญ่ เราเลือกจากเมล็ดพันธุ์ซะก่อน ตัวอย่างเช่น พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผัก ถ้าเราเก็บ เมล็ดพันธุ์จากพื้นบ้าน ที่มีอยู่ นะ ที่ไม่ได้ผ่านการคัดเลือก ไอ้อย่างนั้นถ้าเผื่อว่าเราจะประหยัดต้นทุน เราจะปลูกเพื่อการกินอยู่ นะฮะได้ผลผลิต ไม่มากเท่าไหร่เราก็พออยู่พอกิน นะอาจจะมีพื้นฐานพันธุ์พื้นเมืองอาจจะมีความต้านทานโรคแมลงศัตรูอยู่บ้าง แต่ว่าผลผลิตไม่ดีลูกอาจจะไม่ได้มาตรฐานค้าขาย อย่างนั้น ถ้าทำเกษตร แบบที่ผมเรียกว่า ทำแบบทำมาหากินก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าท่านจะทำเป็นเรื่องเป็นราว ทำเป็นเรื่องเป็นราวก็คือว่า เราทำเพื่อการ ส่วนหนึ่งเราไว้กินอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่เราปลูกเอาไว้ขาย อย่างนี้ครับ เรื่องเมล็ดพันธุ์ดีนั้นต้องอย่าขี้เหนียว เพราะอะไร เพราะว่าการที่บริษัทเอกชนหรือแม้กระทั่งหน่วยราชการ ที่เขาศึกษาค้นคว้าวิจัยนั่น กว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ดีมานั้น มันจะต้องผ่านการทดสอบ คือ 1. ผลผลิตสูง นะลักษณะต้นดี มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมแตกต่างกันไป และที่สำคัญอีกอย่างก็คือ มันจะมีลักษณะของความต้านทานต่อโรคและแมลงศัตรูที่สำคัญ ในแต่ละพืชก็จะมีโรคมีแมลงศัตรูที่สำคัญแตกต่างกันไป นั่นเป็นสิ่งที่บริษัทเมล็ดพันธุ์หรือภาคเอกชนนั้น เขาจึงต้องรับนักวิชาการเกษตรไปผลิตเมล็ดพันธุ์ พอได้เมล็ดพันธุ์ดีมาแล้ว การบรรจุเมล็ดพันธุ์ ต้องมาตรฐานครับ ส่วนใหญ่ก็จะแพ็คอยู่ในระบบสูญญากาศเพื่ออะไรเพื่อรักษาความมีชีวิต อยู่ของเมล็ดพืชเหล่านั้น นะครับและความหมายของเมล็ดพืชคือเปอร์เซ็นต์ความงอกดีผลผลิตสูงมีความต้านทานโรคแมลงศัตรูดี นะครับส่วนเมล็ดที่เก่าเก็บอาจจะเป็น ไม่เรียกเมล็ดพืชแต่เราจะเรียกเมล็ดพันธุ์ ผลผลิตอาจจะต่ำ งอกได้บ้างไม่ได้บ้าง นะฮะส่วนมากก็มักจะเอาเมล็ดไปใช้ประโยชน์ในทางอื่นต่อไป นะครับอย่างนั้นเป็นเมล็ด พืชไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ นะครับแล้วเวลาเราไปซื้อเนี่ยครับ เราต้องดูซองที่บรรจุหรือจากกระป๋องที่บรรจุ ว่าเขามีวันบอกอายุ ว่าเมล็ดนี้จะมีชีวิตอยู่จนถึงวันที่เท่าไหร่ เขาก็จะบอกควรจะปลูกก่อนวันที่เท่าไหร่ อันนั้นก็คือวันหมดอายุของเมล็ดพันธุ์ถ้าไปเอาเมล็ดพันธุ์ที่หมดอายุมาปลูกนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันก็อาจจะไม่งอก นะครับแต่แน่นอนที่สุดราคาเนื่องจากว่าต้องมีต้นทุนในการผลิตมันก็อาจจะแพงหน่อยแต่แพงแล้วเราใช้เมล็ดพันธุ์อย่างประหยัด เกิดประโยชน์หมายความว่าหยอดใช้ในอัตราที่เหมาะสมหรือบางครั้งอาจจะต้องเพาะกล้าซะก่อน ก่อนที่จะไปปลูกเพื่อเป็นการประหยัดเมล็ดพันธุ์อันนี้ก็อยู่ในรายละเอียดนะครับ ส่วนกิ่งพันธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่ปลูกไม้ผลอย่างเราปลูกผักใช้เมล็ดพันธุ์ มันอาจจะไม่ดีก็3เดือนเปลี่ยน2เดือนเปลี่ยนเราเปลี่ยนได้ในเวลาไม่นานแต่ถ้าเป็นพวก พืชยืนต้น อย่าง ไม้ผล นะจะปลูกมะม่วงลำไยลิ้นจี่เงาะทุเรียน นะ ก็ต้องเลือกกิ่งพันธุ์ดี การที่จะได้กิ่งพันธุ์ดี ลำดับแรก ถ้าเราตอน เราทาบมา นั่นหมายความว่า ต้นแม่ เป็นอย่างไร เราขยายพันธุ์มาก็จะได้แบบนั้น หลายคนไม่รอไปซื้อตามร้านทั่วไป แต่จะมุ่งไปที่สวน ที่มีต้นแม่นั้นอยู่และก็สั่งทำสั่งผลิต การสั่งผลิตมันจะดีอย่างหนึ่ง เราจะรู้ว่าเราจะได้กิ่งพันธุ์มาไหน และเราจะได้เตรียมตัวลงมือเพาะปลูกล่วงหน้า นะครับเพราะอะไรเพราะว่ากิ่งเหล่านั้น เมื่อ ทาบมาได้แล้วตอนมาได้แล้ว มันไม่ใช่ว่าปลูกได้เลยมันจะต้องลงถุงบรรจุภาชนะ และ การที่มันลงถุงบรรจุภาชนะเพื่อให้รากใหม่เนี่ยแตกออกมา และเมื่อรากเดิน ทะลุถุงถึงก้นถุง นะหรือภาชนะใดก็แล้วแต่ ตรงนั้นควรจะได้นำไปปลูกเลย รากจะเดินต่อเนื่อง แต่ถ้าปล่อยให้เขาโตอยู่ในถุงในภาชนะ แล้วก็หมุนวนอยู่ก้นกระถางก้นถุงแล้วจึงถอดเอามาปลูกเป็นเมล็ดเอาเป็นกิ่งพันธุ์เก่าเก็บอย่างนั้นการเจริญเติบโตก็จะไม่ดีเท่าที่ควร 1. ต้องตรงตามพันธุ์ 2. ระยะที่ปลูกถ้าได้ระยะนั้นปลูกการเจริญเติบโตก็จะดี กิ่งพันธุ์ดีนั้นก็ควรจะเป็นกิ่งที่ ปลอดจากโรคแมลง ไม่ใช่ว่าได้พันธุ์ดีมาก็จริง แต่ว่ามีทั้งโรคมีทั้งแมลง ติดมากับกิ่งพันธุ์ด้วยอย่างนี้ถ้ามีเราก็ต้องกำจัดโดยการตัดแต่งหรือจะฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดก่อนที่จะลงมือปลูกกล้วย มาปลูกแช่หน่อไว้ก่อนเพราะว่ากลัวว่าจะมาจากกอที่เป็นโรคตายพลายอย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่ก็คือสิ่งที่ต้อง ย้ำกับท่าน และกิ่งพันธุ์นั้น มันต้านทานต่อโรคแมลงศัตรูดีไหม ถ้ามันต้านทานดีแล้ว มันตอบโจทย์ตลาดหรือเปล่า นะผลที่ได้ออกมานั้นน่ะตลาดเขาต้องการไหม ตัวอย่างเช่น ถ้ามะนาวแป้นพิจิตร ปลูกแล้วไม่ค่อยเป็นโรคแคนเคอร์ ของส้มมะนาว แต่ ลูก ผิวหนัง ผิวของผล มันหนา น้ำมันอาจจะน้อยสักหน่อยแต่มะนาวแป้นทั่วไปเปลือกบาง ลูกโตน้ำเยอะแต่ มันอ่อนแอต่อ โรคแคนเคอร์อย่างนี้เวลาเราได้กิ่งพันธุ์ไหนมาเราก็ต้องรู้สภาพความต้านทานความอ่อนแอเพื่อจะนำไปสู่การปฏิบัติ และหลังจากได้กิ่งพันธุ์ดีมาแล้ว ขั้นตอนการปลูกและก็การรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับกิ่งพันธุ์เหล่านั้นก็เป็นความจำเป็นในขั้นตอนการปฏิบัติเพราะฉะนั้น เลือกพื้นที่ดีเหมาะสม เลือกกิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์เมล็ดพันธุ์ที่ดีด้วย แน่นอนที่สุดว่าผลผลิตที่จะตอบสนองและตอบแทนเหล่านั้นย่อมดีแน่มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเลือกผู้แทนที่ดีเขาก็จะไปทำหน้าที่ที่เขามีอย่างดีอย่างเหมาะสมและประโยชน์ที่จะตามมาก็คือ พี่น้องประชาชนก็จะได้รับการดูแลอย่างดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเลือกผิดก็คิด จนตัวตายเขาว่ากันถ้าเลือกถูกก็จะเกิดประโยชน์มากมายทีเดียวนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร